สภาพหลัง ตำแจ่วไปนะครับนี่มันคนปล่อยแจว เยอะมาก นะครับ สี่รอบนะครับ ร้อนมาก ร้อนสุดๆร้อนสุดๆ ใครมีน้ำขอน้ำกินด้วยครับ คอแห้งมาแล้วโอ้โหน้ำหายตัวขาดร่างกายแล้วนะครับ ร่างกายขาดน้ำแล้ว <laughs> นะครับผมก็ Good Morning ทุกคนนะครับ ฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผมฟูมาก โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับ นั่งเล่นน้ำดีกว่า โอเคครับผม